สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับพบกับอาจารย์ลีโอลิสเช่นเดิมครับ กับสูตรคำนวณมือฮานอยนะครับ เด่นบนเด่นล่างแล้วก็ทีเด็ดฮานอย วันนี้ครับวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน วันพุธที่ สามสิบ นะครับพฤศจิกายนนะครับ จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวจะมีหวยไทยมาฝากกันนะครับนะ หวยไทยนี่ขอเป็นพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับหรือไม่ก็เย็นนี้นะเดี๋ยวจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่ง เมื่อวานนี้ต้องก็ไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ก็เข้ามาเหมือนเดิมอ่ะนะเด่นบนเราเข้านะ แต่มันไปเข้าตัวอื่นนะ ถ้ารู้อย่างนี้เอาทีเด็ดเราไปใช้งานดีกว่าเอาเลขตัวฟันทีเด็ดมัดรวมกันนะแล้วไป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 เล่นสามฮานอยนี่จะสวยงามกว่า สองฮานอยก็ยังดีนะ เมื่อวานนี้เราทบทวนก่อนยี่สิบเก้าวันอังคารนะพฤศจิกายน เราฟันเลขห้านะตัวรองเจ็ดสองแปดถูกไหมเออ แหมอาจารย์ไปตัดสาม <laughs> ไปตัดสามออกสามมาเลย นะเบิ้ลสามเลย จำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าตัดสามอาจารย์ไม่ชอบสามนี่นี่ตัวนี้นี่นะ มันห้ากับเจ็ดอาจารย์บอกว่าห้ากับเจ็ดแม่แน่ๆเลยห้ากับเจ็ดแน่ๆเลยเอาห้ากับเจ็ดตัดสามออกซะวะนะ ตัดสามออกผมแหมมาเลยว่ะสามสามเบิ้ลสามเลยทีเด็ดจริงๆนะนี่ก็เราก็เลยฟันตัวสรุปกันเมื่อวานนี้นะ ห้า เจ็ดห้าสองห้าแปดนี่นะห้าเจ็ดสองแปดออกอะไรครับฮานอยพิเศษออกแปดหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งมีห้า มีแปด นะสวยงามอยู่นะ เออ แม้ถ้ามีหนึ่งแทรกนะหรือสามแทรกก็ยังยังดีหน่อยเนาะ ฮานอยธรรมดาออกสามแปดศูนย์สามสามเนี่ยมีแปด ขาดสาม สามหายนะครับ แล้วแต่มัน วี พี เราเข้าอีกเหมือนกันนะห้าเข้ามาสองฮานอย เจ็ดห้าเจ็ดแปดศูนย์ ห้าเจ็ด นะก็เข้ามาประมาณนี้แหละนี่คือแนวทางที่เราทำส่วนใหญ่ก็จะไม่หลุดเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่อาจารย์นี่ถ้าจะหลุดสองอันแรกก็จะเข้า วี พี สังเกตดูดีๆนะ ตามกันมานานนะสมาชิกบางท่านก็อาจจะทราบนะครับ ถ้ามันหลุดสองฮานอยนี่เพราะตัวเลขชุดอาจารย์วางไว้แนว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 ชุดอาจารย์นะ ไม่น่าจะหลุดอะสามฮานอยนะไม่น่าจะหลุดเลย นะถ้ามาฮานอยพิเศษเต็มๆในฮานอยธรรมดาจะไม่เข้าฮานอย B เข้าแต่ส่วนใหญ่ B จะเข้านะครับส่วนใหญ่ B จะเข้านอกจากถ้าฮานอยธรรมดาเข้าเต็มๆเนี่ยพิเศษกับ B จะหลุด ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น โอเคครับ ไอ้นี้เราก็จะมาเดินดูสูตรสูตรเดี่ยวทีนี้เมื่อวานนี้เราลงไปเด่นล่างเราหลุดนะครับ เลื่อนมานิดนึงเพราะมันกระดาษหมดพอดีเลยนะครับ เมื่อวานนี้เด่นบนมีสูตร เด่นบนมีสูตรเก่าแล้วใหม่เนาะสองดาวสิบสองงวดนะยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเราคำนวณได้เลขห้าเลขเจ็ดเลขสาม ออกสามแปดศูนย์ สามไปเข้าหลักร้อย นะสามเข้าหลักร้อย สามเข้าล่างนะครับห้าเจ็ดไม่เข้า นะแต่ก็ยังถือว่าเข้านะเป็นตัวดับไปซะงั้นนะเราใช้หลักร้อยบวกศูนย์บวกสองบวกหกคงที่ศูนย์เมื่อวานนี้ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามเอาเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขสามออกสามแปดศูนย์ สามเข้าร้อยบน เพราะฉะนั้นจากสองดาวเราก็ให้เป็นสามดาวสูตรเก่าเล่าใหม่จะได้รู้ว่าอยู่กับเรามาสามงวดสถิติโดยรวมเขาสิบสามงวดนะครับวันนี้วันพุธที่สามสิบพฤศจิกายน เด่นบนเอายังไงเอาก็คำนวณไปเลยดีกว่ามั้ง เพราะมันสูตรเก่าเราใหม่สามงวดแล้วอยู่กับเรามาใช้หลักร้อยครับบวกศูนย์คงที่หลักร้อยบวกศูนย์เราก็สามบวกศูนย์ได้เลขสาม สามบวกสองได้เลขห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง เลขสาม สะท้อนแสงนิดหนึ่งเลขห้าเลขหนึ่งนี่คือเด่นบนครับสูตรเก่าเราใหม่ ถ้าจะคำนวณดูสูตรตัวนี้นิดนึงเราก็เอาให้เห็นกันนะเจ็ดเข้ามาสิบร้อยบนนะครับเก้าเข้ามาสิบร้อยบนเก้ากับหนึ่งเข้ามาสองตัวบนหนึ่งเก้า แปด หนึ่ง เก้า แปดกับหกเข้ามาหน่วยร้อยบนแปด เก้า หกนะครับศูนย์เข้ามา แปดเข้ามาร้อยบนแปด ห้า เจ็ด ศูนย์เข้ามาสิบบน ห้า เจ็ด ศูนย์แล้วก็เมื่อวานนี้สามเข้ามาร้อยบนสาม แปด ศูนย์ วันนี้ คำนวณได้เลขสาม ห้า หนึ่งครับ สำหรับเด่นบนนะเดี๋ยวไปดูเด่นล่างสูตรใหม่ เด่นล่างสูตรใหม่เราใช้สูตรนี้ครับ สถิติสิบงวดนะเด่นล่าง เราใช้หลักหน่วยแค่นั้นเองครับหลักเดียว สูตรง่ายนิดนึงวันนี้นะครับ เราคำนวณกันสักสี่งวดนะถอยไปได้สิบงวดแล้วแหละ บวกหนึ่งบวกสามบวกสองคงที่เอาละคำนวณกันเลย หลักหน่วยครับเลขเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเลขสองหลักนะครับเอาหลักหน่วยของสิบก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสองได้ห้า ศูนย์ สาม ห้าครับงวดต่อมาออกอะไรครับสาม หนึ่ง สามเข้ามาสิบล่าง ต่อมาครับหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง เจ็ด ศูนย์ สองครับออกหก สอง สองเข้ามาหน่วยล่าง ต่อไปครับ เจ็ดบวก หนึ่งได้แปด แปดบวกสาม สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม แปด หนึ่ง สามครับออกแปด เจ็ด แปดเข้าตำแหน่งสิบล่าง ต่อมาครับเจ็ดครับบวกหนึ่งได้แปดชุดเดิมครับแปดแล้วก็หนึ่งแล้วก็สามนะครับเหมือนกันเพราะมันบวกชุดเดียวกัน ออกอะไรครับออกแปด สาม สามครับสามก็เข้ามา สังเกตดีๆนะครับแปดออกบ่อยมากนะทุกงวดแต่มันอาจจะเข้าหลักร้อยอ่ะเนี่ยแปดเข้าเดินเข้าหลักร้อยหมดเลยซึ่งจริงหลักร้อยปักหลักร้อยนี่ทำยากมาก นะครับแปดเข้าหลักร้อย แปดเข้าหลักสิบล่างแปดเข้าหลักสิบบน มีแปดนะครับกับเจ็ด เจ็ดเริ่มมาแรงแปด เจ็ด อะไรทำนองนั้นแต่ ไม่เป็นไรมันอาจจะหยุดก็ได้นะครับ อ่าครับมาดูงวดนี้สิบครับ เลขศูนย์ครับหลักสิบบนหลักหน่วยบนขออภัยครับ หลักหน่วยบนเลขศูนย์ครับบวกหนึ่งของที่ได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสองได้หก หนึ่ง สี่ หกครับเด่นล่างงวดนี้ เพราะฉะนั้นเอามาจับมัดรวมกัน วันนี้คอมพิวเตอร์มันให้สี่หกเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเอาสี่หกมานะ เห็นหนึ่งชนกันก็เลยสี่หกมาด้วยนะครับ สามเห็นว่าทิ้งไปก็เลยดึงเข้ามา ถ้าจะลองลองเอาจับเลขสามตัวนะครับอย่าลืมเลขแปดกับเลขเจ็ดนะครับ จะจับเป็นบินเป็นบินหนึ่ง สอง สาม สี่บินหกตัวนะครับหนึ่ง สี่ หก สาม แปด เจ็ดนี่คือตัวหลังท้ายนะครับเอามาจับมัดเลขสามตัวได้นะครับ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สี่ หก หก สี่ สี่ สาม สาม สี่ หก สาม สาม หกนะครับ สามสิบพฤศจิกายนเรียบร้อยครับขออนุญาตไปทำสูตรหวยไทย พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ